ไม่ผมดูดอันนี้บ่
<laughs> ไม่กินบวง ไม่กินซ้อน <laughs>
สวัสดีครับยุดดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะยายเตี้ยพาแซ่บ
มาตำบักหุ่งใส่กุ้งจัดการเลยแม่มีผักซ้ำนี่นะครับสองผักแล้วก็ข้าวปุ้น
สองผักสองผักสามผัก
อืมสดน้ำกันด้วยซิมน้ำนะตำบักหุ่งใส่กุ้งอืมกินข้าวซุ่มกันมันมีข้าว
บ่แม่ตั้งบ่มาเสือ
อืมข้าวปุ้น
แม่ว่าแม่กินข้าวปุ้นเอาข้าวปุ้นว่าซั่นข้าวปุ้นว่าซั่น
คือตะกี้เนาะบ้านเฮาเอิ้นข้าวปุ้นบ่
แม่น
บ้านหน้าเคยเป็นคนหันภาคกลางท่านว่าหยุดกินขนมจีนไหมโอ้คือจะได้กินขนมของจีนเนาะแบบนี้เนาะกินครับแล้วแล้วเอาเยอะไหมเอาหลายๆเลยครับเราตักให้เต็มถ้วยนะโว้ยเป็นข้าวปุ้นหนางั้นละท่านตักให้เราก็ต้องกินทีนะเพราะข้าวปุ้นตะกี้ก็กินดูอยู่อืมอืมปลาแดกตอนว่าจิสีกตัวว่าจิยำเป็นตัวว่าท่านสั่งปักปาก
เห็นบ่แม่วี่ขอนไก่บักม่วง
เป็นยังรีแห้งโหด
แม่ไปซื้อผักขาหาซื้อออมริบออมแดนบ่มีหายากว่าซั่น
แม่นบ่เอายำเขามาพี่แม่
หามาเบิ่งอยู่ต้นของเจ้าของกำลังงามโอ้ซั่นเนาะ
แม่มันแก่แล้วบ่
แม่ฟันต้นมันน่ะนะแม่ตอนมันน่ะนะแม่บอกคิดว่ามันสิเกิดไวปานนั้น
ใส่บักถั่วน้ำหน่อยหนึ่งอ๋อกันทีแล้ววะบ่
แม่คิดว่ามันหายาก
ผมจับเบิ่งมือหนึ่งคือปักพนมือผม
แม่อยากเอามันมีหนามมาปลูกอยู่เด้อ
หืมไล่น้ำบ่พี่น้องผู้ใดมีอัน
โอ้แม่สิ
ไล่น้ำทักแชทมาเนี่ย
แม่สิไปเบิ่งอยู่อยู่ในงานตรงนี้
ทักแชทมาในเรื่องพี่น้องเด้อผู้ใดมีแบบไร่น้ำเอาแบบปลูกแล้วแล้วจังซี่นะ
ปลูกพร้อมพร้อมปลูกมีหากพร้อม
แต่ว่าบ่เอาหลายเด้อครับ
ต้นหยอ
หน่อยเพราะว่า
เอากุ้งก็หวานอ่ะ
หืม
กุ้งหวาน
ไม่กินผักคาหรอกไม่กินอันนี้
แม่กินทุกอย่างละผักแม่มักกินผัก
อืม
เออซุมื้อนี้บ่ได้ผักแป้นมากินเนาะ
ช่วงนี้กินแป้นกินเฮือนพุ่นว่า
ผักพื้นบ้านนะ
ผักพื้นบ้านกับผักกระเบื้องผักซีเมนต์เท่านั้นแหล้ว
ผักกระเบื้องผักหลังคาตัว
หืม
ผักพื้นบ้านกับผักแป้นตัว
ที่มันใส่ไม่ทันซีดทันเดียวปลากระดีเป็นตอน
กินแล้วบ่เนาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินตำกุ้งเด้อใส่บักหุ่งเด้อใส่ข้าวปุ้นบ้านเฮาเด้อ
แม่บ่โจกเป็นน้ำมาฝากพี่น้องเนี่ย
นะ
ปลาสอยแม่นะปลาแดกปลาสอยยังบ่เปิดปลาอบ
แม่บ่ทันเปิดพระอบแม่ย่านแม่พบนางโมลามันบ่ฮอดหม้องพระฤาษีบอกว่าฮอดหม้องค่อยเปิด
มองไงเนาะเว้ยเนาะ
หม้องฮอดเวลาเปิดค่อยเปิดพระอบพระอบแม่น่ะบ่แม่นว่าเฮ็ดเบิดเดียวแม่สิเอามากินนี่แม่เฮ็ดปลาแดกก็ได้
มันข้าว
เฮ็ดฮอดยามกินค่อยกินฮอดรอบยามกินค่อยกิน
ยังมาพี่แม่ไม่ไม่ที่โต๊ะขาดนี่นะเสียนที่ต่ำแม่เนี่ย
ตกสาซื่อๆดอกลูกบ่แม่นตกน้ำดอกบ่แม่นตกสาดอกข้าวปุ้นนี่กินได้ทุกเวลาเนาะพี่น้องเนาะ
อุ๊ย
คืนก็กินได้กลางค่ำก็กินได้
มันมีแต่แม่บ่เนาะผู้บ่มักก็บ่กินเด้
แม่นี่นะแม่นี่นะเว้าเรื่องแม่เนี่ย ย่าเขาบ่กินข้าวปุ้น
เป็นหยัง
ย่า
เป็นหยัง
เพราะว่าเราบ่มัก
อีหลีบ่
โอ้ แล้วว่าดำนาปีนั้นแม่ซื้อข้าวปุ้นมายามสวยซุมื้อซุมื้อ
พ่อผัวเออ พ่อผมน่ะเอิ้นแม่พ่อผมน่ะ
อือ
ผมว่าคือบ่ แล้วบ่กินอีหลีบ่
แม่ของแม่นี่คือยาย แม่ของพ่อนี่คือย่า น้องของแม่นี่คือน้า
ประตู
น้องของพ่อคืออา
ประตูแม่เฒ่า แม่เฒ่า หึ ไม่ผมดูดอันนี้บ่
ฮึ <laughs> ไม่กินบวง ไม่กินซ้อน
บ่รู้ว่าปลาแดกตอน
โอ้แม่ก็กินไปยกนึงแล้วเนาะ
บ่
ไม่เห็นแนวมากก็ซื้อแม่เขาเขามากินใหม่
ว่าสิกินผู้เดียวเด้เนี่ยซุ่มพี่น้องเด้เนี่ย แม่ว่าไม่อิ่มแล้วเด้ ให้มันซีมันจะแซ่บเท่านั้นแหละ
แม่น อดบ่ได้ดอก เห็นแนวกินแนวกินแนวมักอะ แต่เบิ่งเจ้าของยามคืนแม่ยังอยากเนาะ เบิ่งพี่น้องผู้เพิ่นกินก็แม่ก็อยากคือกัน
อืม บักอึกบ่เนี่ย
บ่มะเขือมะเขือ มะเขือเทศพันธุ์ใหม่ พันธุ์บ่แดง
งาม
พันธุ์ออกเหลืองๆ
แม่บอก พันบ่แดงเพราะมันเหลือง
แม่นมันเหลือง สุกกับเหลืองเหลืองสิล่ะ
เอาแม่กุ้งนะแม่
เอาโลดบักหลา
อืมกัดลิ้นเจ้าของมึงนึงนี่ บอกผมเอาผมเอาอีหลีเด้
เอา กินหลายๆดอกหลานแม่กินหลายดอก
หืม
แม่กินยกนึงแล้ว
บอก เสร็จผมแล้ว กุ้ง
โอ้หมาเฮามันลาดตระเวน
ลาบไปยังเนาะ
<laughs> แล่นไปแล่นมาอ้อมไปอ้อมมา
มันอึดเบียกนั่นน่ะ
ฮึ หมาทางไหนไปทำงานบัดเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันขึ้นรีโจรเนาะ
เนี่ยเนี่ยมันคือมันก็ทำอยู่
นี่มึงเล่า ไล่หม้อไส้เกลี่ยกุ้งก่อน บ่ได้เอาปลากระดีใส่หลายๆนะ ผมกินผู้เดียวเกือบเศร้าโตแล้วนะ ถั่วอื
บักถั่วก็พันบาท
อืม อืมพอแล้วผมผมขอน้ำได้ไหม
อืมมันกวด
ผมขอกระดาษเปียกน้ำเนี่ย ขอบคุณครับ แม่ลูกใส่แม่นี่มันบาป แม่นบ่พ่อแม่ใส่ลูกนี่มึงสิไปบ่ไป
แม่น คันมึงบ่ไปกูสิไป
<laughs> ลูกข่อยใส่ง่ายไง อันหมู่มาเล่นบ้านเนาะ หมู่แม่มาเล่นบ้าน โอ้ยลูกบ้านข่อยใส่ยากยากลูก อันพ่อแม่ผู้นี้ว่าโอ้ลูกข่อยมันก็ใส่ง่ายอยู่ตอนลูกข่อยก็ได้ติบักหลาตักน้ำมาสู่แม่กินแหน่ <laughs> อุ้ยลืม เว้าออกได้บ่ล่ะ อันนี้เรื่องจริงเนี่ยเนี่ย แล้วเขาเลยไปเล่นตลก
พวกแม่ไปขายบักแตงนั่นเด้ ปลูกบักแตงนี่ตะกี้ปลูกบักแตงแล้วก็เอาไปขายตลาดนะ
อืม
หน่วยงอๆจังซี่ก็เอาไปขายไปอีกราคาหนึ่ง
อืม
ยายนั่นเราไปแต่ยาขัวก็มู่นะ
หน่วยบ่งามนะบ่
หน่วยบ่งามก็ขายอีกราคาหนึ่งหน่วยงามก็ขายอีกราคาหนึ่ง
อืม
บัดนี้ คนบ่อยากซื้อเรา หน่วยของเรามันบ่งาม
อืม
แล้วหวานบ่งามมันบ่งามซื้อเด้อมันดีดีเด้นี่ว่าซั่นนี่
อืม
เบิ่งก็สิเฮ็ดให้เบิ่งบ่มีหยังมีแต่เนื้อมันทั้งนั้น เราหักปอกออกมามันเป็น <laughs> มันเป็นแมงบ่ง
หางมามีบ่งแน่หั่น มันข่อยนี่เห็นมันงอซื้อมันดีนี่มัน มันบ่มันบ่เสียบ่เน่า
แม่น
หักโป่งมาอุ๊ยบางหน่วยก็มีล่ะเนาะเด้
เออเขาก็สิเห็นนี่ล่ะว่าซะเด้อหัวว่าซะเด้อ
อืม
ก็เลยกลายเป็นตาหัวไปเลย
กับหยังก็ บักส้มหวานหวานบักส้มเขียวหวานว่าติ
<laughs>
ผู้พ่อประกาศอยู่ในอันนั้นในรถ ลูกอยู่ท้ายรถบ่ คือจั่งใดแม่ว่านะ
เรื่องจริงนี่ก็ได้ลูกเด็กน้อยสี่ห้าปีนี่ล่ะ เด็กน้อยผู้ชายพรประกาศอยู่ในทางหน้ารถว่า ส้มเขียวหวานนะครับหวานหวานมีแต่หน่วยหวานๆครับเชิญเด้อครับเด้อทางลูกว่าโอ้ยสิหวานหาหยังน้อส้มสิตาย
กินมานำทางมาติ
<laughs> เอิ้งพ่อว่า
ไปไปอยู่ข้างหน้า
มานี่มานั่งนี่มานั่งนี่
ไปพอแล้วพี่น้องไปมื้อนี้พอกันเท่านี้ครับมื้อหน้าหาแนวแซ่บๆมาซุ่มกันใหม่เป่าโน่ฮอร์โมนกินข้าวซุ่มกันครับผมหาแนวมาซุ่มกันครับพี่น้องมาคลิปนี้ก็
แม่น
กดไลค์เป็นกำลังใจกันได้เลยครับผมแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับไปแล้วครับผมคือเก่าคือเดิมแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มากินนำกันขอบคุณหลายๆที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัว
แม่น
ขอบคุณอีกครั้งที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มีความสุขความเจริญมีเงินมีทองบ่อึดอยู่อึดกินร่ำๆรวยๆบ่เก็บบ่จนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ครับผม
อยู่ไสอยู่ไสก็พอแต่แนวดีพอแต่คนดีๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านเฮาอยู่เมืองนอกอยู่สปป.ลาวอยู่ไสก็ไสเฮาก็เป็นพี่น้องกันขอบคุณหลายๆที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
อย่าลืมพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้ออาหารบ้านเฮาเนี่ย
อย่าลืมกันเด้อ ครับผมมื้อหน้ามาซุ่มกันใหม่ครับ